อะไรเหงื่อไม่ไหลไม่ได้เงินฮะ
เหงื่อ ไม่ออกไม่ได้เงินแต่วันนี้ไม่อยากได้เงิน
ไม่ อาชีพยายไม่ใช่เหงื่อไม่ออกแล้วอาชีพยายเป็นหลับยามนะดู หลับสมจริงเลยนะหลับยามนี่ดูถุงไหมเสียตังค์แพงด้วยที่นี่
อ่า
นี่เลยจ้ะ
เต็งเต็ง ไปห้างกันต่อจ้า ไป ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ฮะ ทำไมไฟมันแวบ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 
ชื่นใจ มาค่ะ
20%จ้า เลี้ยวยังไว
ไม่ลดนะวันนี้คลินิกไม่ลดอ่ะ แต่ของไอ้ตัวแสบหมดเราต้องซื้อ อันนี้ของลูกชายเราให้ใช้คลินิกนะ ของตัวเองใช้ที่ตลาดนัดกวนอิมอ่ะ
<laughs>
แต่มีบัตรลดอยู่นะ20
คือแบบ ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ นี่ไง มันมีโปรโมชั่นอยู่
อืม
เคยใช้ของเขาแล้ว เอ้ย มันก็โออยู่นะ เริ่มใช้แล้วเดี๋ยวนี้อันนี้สีอะไร
อยู่นี่เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามก็ใช้ของเท่าที่มีที่เขามี
แมทครีมเนื้อเขาเนียนอยู่ คือเวลาซื้อของเขาจะมีของแถมไปให้ปะ มันแต่งหน้ามาแล้วไง ลงไม่ได้เลยอะเออ ได้แต่มือไม่เป็นไร หรือยังไง
โอ้ยอย่าเลยแต่งหน้าแล้ว
ไม่อยากได้นูดโก เธอ ไม่มีนูดโกให้ลองเลย สกินแคร์อันนี้เป็น 04
04
01
01
63
63.
23
จ่ายตังค์อีกแล้วอันนี้ของใครอันนี้ของลูกชายอะ
ของลูกกับสีปัดแก้มตัวเอง
Ska vi se, du har 20% på valfri vara. Ska vi ta den?
ยับ
Så ska vi se, vill du köpa till en påse?
Nej, det går bra så.
319 där då.
ค่ะคุณผู้ชม นี่เลย 20% นะ
อ่า
คือถามเงินเยอะไหมไม่เยอะ เราต้องหาซื้อได้ 20% เมื่อกี้เขาถามเจ้าถุงไหม เสียตังค์แพงด้วยที่นี่
อ่า
นี่เลยจ้ะ
เต็งเต็ง
<laughs> น่ารักไหมถุงช้อปปิ้งเรา
มันก็จะประมาณนี้อะเนาะ
ได้ละค่ะ ไปค่ะ
ไปกลับ
กลับร้านได้ค่ะ เสียตังค์แล้ว ไปกลับร้านได้ เสียตังค์แล้วนะคะ มาเร็ว จ้ะ ที่นี่เขาจอดให้ เป็นเมืองไทยน่าจะไม่ได้นะอ่ะเคาะประตูเรียกยายค่ะ
เออ
ถึงร้านแล้ว ยัง
ยัง
ไม่ลุกมาเปิดประตูอีก เดี๋ยวนี้เราล็อกร้านตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าขโมยขโจรมันเยอะอ่ะได้นอนหลายกี่ตื่นยัง
ลงไปเยี่ยวเพิ่งขึ้นมาถึงเนี่ย
ลงไปเยี่ยวเพิ่งมาอ่ะถึงร้านแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราทำงานกันต่อนะ เดี๋ยว
จ้ะ
ตามมาเลยค่ะ
ไปละ
ตามมาค่ะ
หาที่นอนก่อนนอนสักคืนก่อนเด้อใครจะทำงานก็ทำไปเด้อ
อาจารย์ อ่ะ
เออนอนก่อน
เอาตื่นหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะดูเดี๋ยว
ไปเอาป้ายออก
ดู
เหงื่อไม่เยอะเหงื่อไม่หยด อะไรเหงื่อไม่ไหล ไม่ได้เงินฮะ
เหงื่อ ไม่ออกไม่ได้เงินแต่ทีนี้ไม่อยากได้เงิน
ไม่ อาชีพยายไม่ใช่เหงื่อไม่ออกแล้วอาชีพยายเป็นหลับยามแล้วดู หลับสมจริงเลยนะหลับยามนี่ดู
ธูป ไอตัวฐานจุดธูปมันอยู่ไหนอะ มาแล้วมาแล้วตุยตุยมาแล้ว ดีนะมีมารยาทตุยที่เราไอตุยที่บ้าน เอา
นั่งก็ได้นี่ไงเก้าอี้เขา
ไม่เอา
นั่งไหมเอาเก้าอี้มาให้
ไม่เอาเดี๋ยวไปละ นี่จ้าดูไว้ ชีวิตไม่ได้สวยหรูเหมือนที่ว่าคิดกันนะว่าทำงานต้องได้เงินเยอะๆ
ได้สิทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะ
ได้เงินเยอะแต่ทีนี้หมายถึงว่าได้เงินเยอะเผื่อแบบ ที่ทุกคนที่ต้องคิดว่าเรามีเงินเหลือเฟือ
เหลือมีนะเหลืออยู่ เหลืออยู่
เหลือเฟือพอที่จะให้คนอื่นยืมเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีอะ เหลือไว้ใช้ไว้เก็บไม่มีให้ใครเลย
เวลายามป่วย ยามไข้
ยุคโควิดอ่ะคนจะเห็นแก่ตัวขึ้นเยอะหลังสงครามไอ้ยหลังโควิดหลังสงครามอ่ะไม่มีใครไม่เหลือหรอก เขาเหลือไว้แค่ใช้แค่ตัวเองแค่นั้นแหละ เพราะส่วนมากยุคนี้ก็ถ้าให้ใครยืมไปโอกาสได้คืนอ่ะ1%มีอยู่นะเปอร์เซ็นต์ได้คืนแต่ 1%
มีอยู่ อีกสองคำ
ยำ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 แล้วคืนเลยนะ มีลูกค้าอยู่ข้างบน
ใช่ อืม
ก็เคยถามหมอนวดที่ไทยอยู่ไม่ใช่แค่ที่นี่หรอกที่ไทยก็เป็น
ทำไม
อ้าว บางชั่วโมงไม่มีแขกไงเราก็ต้องแบบชั่วโมงไหนมีแขกเราก็แบบต้องรีบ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 กินอ่ะรีบขึ้นทำงาน ประมาณว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอ่ะ
ถูกต้องแล้วครับ อ่ะ เราไปกันก่อนนะไปทำงานแป๊บนึงก่อน
ไปจากนี่มานี่
เนี่ย อยู่ดีมันสั่นทำไมก็ไม่รู้ มันสั่นอะโทรศัพท์
อันนี้กล่องเก่าหรือใหม่อ่ะ
อันใหม่
เอา เปิดปิดเครื่องใหม่ดู ผมซาร์ไม่งั้นก็เปิดปิด
ไปแล้วนะกลับแล้ว
จ้า บ๊ายบายเดี๋ยวเคลียร์บัญชีเสร็จแล้วถึงจะกลับ
บาย โอเค งั้นไปละ
แพ็คของส่งลูกค้าด้วย
โอเค